คือบริษัทเนี้ยเออเมย์ไม่รู้ว่าที่เขาชี้แจงมาเป็นแผนผังเนี่ยมันคืออะไรเมย์ไม่เข้าใจเหมือนกัน พี พี เกิดก่อน พี ซี มันไม่ใช่อ่ะคืออันเนี้ยเมย์ว่าสังคมลูกค้าหรือว่าหรือประชาชนก็สามารถที่จะหาข้อมูลได้ในโซเชียลนะคะก็มันมันไม่ได้เป็นแบบนั้นตรงนั้นเมย์ขอไม่ได้ไปแก้ไขหรือไปแตะอะไรในในในเรื่องราวของเขาแต่ว่าสิ่งที่เมย์จะเปิดเนี่ยมันก็คือเราเกิดบริษัทพิมย่าคลินิกขึ้นมาแล้วก็พิมย่าคลินิกเสร็จแล้วก็พอได้ไปสามสาขาเราก็มาเปิดพิมย่าพรามที่เป็นมีเออพี่ใบเตยแล้วก็พี่แมนเป็นศัลยกรรมเข้ามาเกี่ยวด้วยซึ่งสองบริษัทเนี้ยมันบริษัทเนี้ยมาทีหลังแล้วก็เป็นคนละบริษัทกันคนละหุ้นส่วนกันค่ะแล้วทีเนี้ยตัวพิมย่าคลินิกเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยเออเราต้องการ rebranding หรือว่าตัวเมย์มีมีดราม่าเราก็เลยเปลี่ยนจากพิมย่าคลินิกเนี่ยบริษัทเดิมนะสถานที่ตั้งก็คือบ้านเมย์สำนักงานใหญ่ก็คือบ้านเมย์เปลี่ยนชื่อนะคะเปลี่ยนชื่อเป็น ดี เอ็ม ที Medical ก็ก็คือแค่นั้นเอง story เรื่องจริงมีแค่นี้เองไม่ได้เข้าใจยากแล้วก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยค่ะอืมคือถ้าสมมติข้อมูลนี้พี่ๆคิดว่าสังคมก็ต้องถามคุณทำมาเองหรือเปล่าคะงั้นคุณเอาเลขต่างๆชนใน statement บริษัทได้เลยเพราะมันคือข้อมูลข้อเท็จจริงทั้งหมดนะคะซึ่งเดี๋ยวไม่เปิดให้ดูอันนี้มันเป็นมันเป็นเขาเรียกว่าหลักฐานที่เมย์จะสู้ทางคดีเนาะแต่ว่าเมย์สามารถเปิดให้ดูได้ว่ามันลึกมากมันเป็นข้อมูลสรุปทางบัญชีที่เออยอดต่างๆอะค่ะเมย์ไม่สามารถ make ขึ้นได้แน่นอนเพราะว่ามันจะต้องชนกับตัว statement ของตัวบริษัทถูกไหมคะฉะนั้นเมย์ก็ขอยืนยันว่าหลักฐานที่มันลึกลงไปกว่ากลุ่มบริหารกลุ่มการเงินกลุ่มบัญชีกลุ่ม marketing ต่างๆที่มาอยู่เป็นห้า หก เจ็ด แปด สิบกลุ่มเนี่ยมันก็มีลึกกว่านั้นหากว่าเราได้ขายหุ้นไปจริงๆคนนอกที่ไม่เกี่ยวข้องอย่างเมย์จะอยู่ตรงนั้นได้อย่างไรอืมคือเมย์ตอบในมุมแบบมึนๆเลยนะแบบสังชาวบ้านเลยนะคือเมย์มองว่าคือวันนี้เขาก็ต้องออกมาเป็นรูปแบบนี้แหละค่ะเพราะเขาต้องเออสู้ให้มันล้อไปกับสิ่งที่เขาจะเอาตัวรอดจากข้อกล่าวหาจากสิ่งที่เราจะตั้งฟ้องเขาในอนาคตมันก็ต้องล้อไปกับกับการที่เขาต่อสู้ทางกฎหมายวันนี้เขาจะไม่ชี้แจงประเด็นอื่นๆเลยเขาต้องทำให้เมย์ไม่เกี่ยวข้องกับธุรกิจนี้เขาถึงจะไม่ถูกเมย์ดำเนินคดีทางกฎหมายในสิ่งที่เมย์พยายามจะเอาผิดเขาฉะนั้นเนี่ยก็ตัวเมย์เองอะไอ้เรื่องทั้งหมดที่พี่ๆงงกันตัวหนูก็งงเหมือนเหมือนกันไม่ต่างอะไรจากสังคมว่ามันมีเรื่องนี้เกิดขึ้นด้วยหรอเกิดขึ้นจริงๆหรอคุณลองเอาทั้งสามคนนี้มานั่งสัมภาษณ์แยกสิเขาตอบไม่ได้เมย์เชื่อแบบนั้นเมย์เชื่อแบบนั้นแล้วเมย์ก็กล้าท้าหมอกลางออกมาเล่าเลยค่ะ
แต่เมย์บอกว่าเมย์ฝากหุ้นมันมีเอกสาร
เออ
หลักฐาน
มันมีข้อความอะไรที่ยืนยันว่าเราฝากหุ้น
เออ
เราฝาก
เราไม่ได้
ไม่ได้ขายอย่างเงี้ย
ขายหุ้น
เมย์มีหลักฐานอะไรไหมเหรอคะคือก็อย่างที่เมย์บอกค่ะว่าเมย์ก็อยู่ในเอ่อทุกๆการประชุมสำคัญทุกๆกลุ่มสำคัญทุกๆเอ่อการดำเนินงานที่สำคัญถึงแม้ว่าวันนี้เขาก็มาตาหน้าเมย์ว่าคุณไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรใดๆเลยคืองั้นเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปกันทีไปเดี๋ยวเปิดเปิดให้ดูเมย์อยู่ลึกไปถึง ถึงบัญชีตัวข้อมูลบริษัทที่สามารถชน คือเมย์ก็พยายาม
ชนกับ statement อ่ะ
เออชนกับ statement ได้ว่าหากว่าเมย์คือคนอื่นนะคะข้อมูล
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาต